สบายดีพี่น้อง สบายตอนเที่ยงเที่ยง สบายดีตอนเที่ยงเที่ยงเนาะ แม่ลิงก็ได้ปิดร้านเข้ามาแล้วพี่น้อง เข้ามาหยัง แม่ลิงสิปิดร้านเข้ามาหยังเนาะ สิมาแวะเรือนก่อน ก่อนสิไปหาสาวแพงบ่าวแพง สาวแพงเพิ่นโทรมานัดว่า แม่ลิงออกมา ออกมาลัดกันเด้อ ก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นมีข่าวดีหยังเนาะ แม่ลิงก็บ่ได้ถาม ก็เลยว่าโดยโดยแล้วก็ปิดร้านแล้วก็เข้ามา เข้ามาแวะลูกก่อน มีข่าวดีหยังเด <laughs> บ่บอกอีกเดะเพิ่นก็ดาย รอชมนำกันเด้อพี่น้องว่ามีข่าวดีหยัง แม่ลิงตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเรือนแล้วพี่น้อง เข้ามาฮอดเรือน เข้ามาฮอดเรือนเพราะว่ามาเห็นเฒ่าแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังอันนี้น่ะ คือมีแหย่งเขียว มีงิ้ว มีอิหยังเต็มอยู่กับหลิงหลิง สบายดีป่าลุงแหน่ลูก
สบายดีไหมลูก
สบายดีป่าลุงเร็ว
ได้ไหม อ่า
แซ่บบ่กินหมูกระทะเมื่อคืนนี่ แน่แม่เอามาให้เราบ่แม่ว่าซั้นใด ซื้อตลาดน้อยพี่น้อง ซื้อตลาดน้อยให้เพิ่น เฮ็ดจั่งใดเอ้า สิให้ไผกินนำ สิให้ไผกินนำ
เอา
แม่ใหญ่กินนำอยู่
อืม
โดย
โดย
เฮ็ดได้เอ้า ขอบใจเด้อแม่
เอ
ไป ปันแม่ แม่ใหญ่กับลุงไป
อ่ะมันมีจำจิ้ม
มีน้ำจิ้มมาแล้ว เจ้ามักน้ำจิ้มแม่เลยซื้อมา มาเพราะว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดอันนี้พี่น้อง แนวพู้บักยาวยาวหนึ่ง เฮ็ดไว้เพื่ออิหยังอันนี้ อันนี้แม่
ฮะ
ตากแดดบ่
ตากแดด
อืม
แม่ แม่
อืม
ฮัลโหล
อืม
แม่ฮัลโหล
อืม
ไหล
เอาไว้ลูกเอาไว้
ไหลก่อน
อืม
อืม ตากแหะ แดดแล้วแล้วมายัดบ่
ตากแดดแล้วก็มันยากมันจังโพง
เออ มันจั่งแน่นบ่หรือแนวใด
มันจังอันแห้งมันโพงขึ้นแล้วก็มันยาก
อืมมัน
มันยากเปียกมันก็ตากบ่ได้
มัน ยัดเปียกแล้วมันสิตกหนาวบ่
มันตกน้ำอยู่แล้ว
ยัดเสื่อบ้านเรานั่นเองเนาะพี่น้อง
ยัด ยัดเสื้อก็
ยัดเสื่อนอน <coughs>
บ่แม่นทั้งตัวเองดอกรับจ้างเขาก็แม่น
อ๋อ จ้างอัน รับยัดให้เขาบ่แม่
อืมยัดให้เขา
อืม โอ้ สงสัย พู้ เต็มพู้ โลหนึ่งบ่ บ้านเราจักสิหาหยังเนาะ มีไผให้เฮ็ดให้หยังก็เฮ็ดไป ถ้าแม่เพิ่นก็อยู่เรือนกับหลาน โอ้ เพื่อสิยัดหมดเนาะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ สี่ สี่ตัวนี้แฮ่งแน่น ตัวนี้เพิ่นแฮ่งยาว
อืม
ยัดแต่เสื่อบ่ บ่ได้ยัดหมอนบ่
อืมอยากจะเชื่อ
มันบ่พอหมอนบ่ อืม เขาเจ้าตัดไม้เสียง บานประตูแม่น้องหลิงก็ยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มาส่งเนาะ สูงขนาดเรือนก็ดาย แดดแรงแรง ยังบ่ทันได้ใส่ ยังบ่ทันได้รื้อผ้าออกซ้ำบ่ทันได้ใส่
โอ้ยเอาเข้าไปไว้
ยังบ่ทันได้
ยังล่ะ
ยังบ่ทันได้บานมาเนาะพี่น้อง เทิงเรือนก็สิมีแต่อ้ายนอนคนเดียว แต่พ่อถ้าแม่นอนล่าง แม่น้องหลิงก็นอนล่าง แซ่บบ่ลูก ให้แม่ใหญ่กินนำแหน่กว่า ไปป้อนแม่ใหญ่ปะ อือ
บ่มันยิงลูกนี่
ไปป้อนแม่ใหญ่ปะ
นี่ลูกออกมากกันยัง
ป้อนใส่ปาก เอาตัวบ่ทันกัดติ
อะไร
เอาตัวบ่ทันกัด
นี่นี่
อ้าวอะไร
เอาตัวบ่ทันกัดนั่นไผสิอยากกินขี้ปากเจ้า เอาตัวใหม่ แหน่ ผัดคุมให้เขากินขี้ปาก เอาตัวใหม่
ไม่ได้ไม่ได้ส่งมั้งเอ้ย
เอาตัวใหม่
บอกกิน
นั่น เอาก้อนใหม่นั่น
มาไหม
เอาก้อนใหม่
กินใช่ร้อยนะกินซะ
น่ะแม่ใหญ่บ่กิน เอาก้อนใหม่นั่น
ไป พูดไปนั่งกินอยู่เตียงไป
เร็วๆ เอาเอาก้อนใหม่นี่
ลิง ลิงยันบุอิ่มกินซะก่อน
คาบไว้เออในปาก <laughs> เลี้ยงเลี้ยงมาดู คาบไว้เออ ป้อน
มา
ป้อนไว้ยับเข้า
มาอืมอืม
เออไผจะกินขี้ปากเพิ่นเนาะ
อืม
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บบ่
อืม
ลิงแซ่บอยู่
อืม
เริ่ม
เอาละมัน
<laughs>
พูดไปนั่งพูดไปนั่งพูดเด้อนี่ไงไป
ไงผัดลมผัดลมทั้งลงทั้งลุ่ม
อืม
ยังหากะยัดได้สองปล้องบ่แม่
อืมมันสองอันนี่
เครือหนึ่งมันมีจักขั้นจักปล้อง
โอ้ย เพื่อสิแล้วแต่ละอันขันกะมันใหญ่กระดอก
มันมีหลายดูกเนาะ
หาลูกเลย
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ว้าย หารูป หารูปใหญ่ๆหนาๆเนาะพี่น้อง
อืม
แน่นๆ ย้านแต่งิ้วแล้วบ่พอ
ตรงว่า
ทางนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคือกัน ป๊าด แน่น แน่น
แน่นั่นแหละเผื่อเฮาเหยียบมันนะ
เผื่อมันหลายปีเนาะ นอนทับหลายปีเผื่อมันแป อืม แน่น แน่นคักอีหลี
เจ้าเขาอยากได้แน่นเอาก็เอาแน่นๆคันช้างเฮาน่ะมันช้ำนี่พอดี
อืม อืม แต่เราส่ำนี้ก็พอดีนอนมันจั่งบ่เจ็บหลัง
อันของเขา
ลูกค้า
นะ
<laughs>
ใครกันเด้อ
อืม
อืม ตัวนี้แฮ่งก็เฮ็ดปุกๆอยู่ ตัวนั้นมันแฮ่งยาว
<laughs>
ลิงไปขี่อั่นสไลเดอร์ดูลิง
แม่โดดเด้
ขี่สไลเดอร์ดูนี่ เออ สไลเดอร์ สไลเดอร์ลิงลิง ง่ายกุ้มกุ้ม ฟังแม่สิถาม เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ได้กินหยังเมื่อคืนนี้
ดีนี่ขนม
เพิ่นว่าป้าป้าขับรถเพิ่นว่า
หือ อืม
เพิ่นรายงานแม่ใหญ่
ได้กินหยังเมื่อคืนนี้นะ
หลายคนเต็มรถเพิ่นว่า
บ่
ฮะ
ได้กินหยังเมื่อคืนนี้นะไปผัดหลับ
มีขนม
กินสองสามคำผัดหลับ ฮอดเวลานอน เก้าโมงแล้วเดะปกตินางสินอนแปดโมง
กลาง มากินหมูทะท่า
ถัดเปื้อไปฮอดผัดเก้าโมง
กินหมูทะท่าได้ หมูทะท่า
หลับนางก็ได้
อืม
หันมาดู อืม มีแต่นุ่นแล้วเฮ้ย นุ่นเข้าหูเข้าตาแล้วน่ะ แซ่บบ่
ค่ะ
แล้วกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยัง แล้วกินข้าวกับหยัง
ก็เกลือ
ฮะ
ก็ก็เกลือ
กินกับเกลือ อืม แซ่บบ่กินกับเกลือ บ่ อยู่กับแม่ใหญ่น่ะกินข้าวกับเกลือบ่
อืม
อืม
โอ้ยยังแข็งไง
โอ้ยดิตนเด้ลูกข้อย อยู่กับแม่ใหญ่กินข้าวกับเกลือบ่
อืม
อืม แม่ใหญ่เอาเกลือป้อน
แต่ พอ
เอาเกลือป้อน นมเด้สิเลาคือบ่กินนม คือบ่กินนมกับข้าว นมในตู้
แม่ใหญ่ใบเกลือกินว่า
กินข้าวกับเกลือ
เขากินก็คือ
ฟังฟังแม่สิถามมื้อเช้านี้ มื้อเช้านี้เขาลักไปป่า แม่ลักไปป่า ตื่นมาเห็นไผ
เห็นแม่
เห็นแม่หยัง เห็นแม่ใหญ่
ที่แม่แม่ค่ะ
ในไสเข้าไปป่าเพิ่นยังนอนอยู่ เพิ่นตื่นสวย มาฮอดนี้แม่มลิงก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่า
นอนอยู่แน่
รอชมคลิปหน้าเนาะ
แน่
รอชมว่า
แม่ให้นอนแน่ก็ค่ะ
โดย ว่าสิมีข่าวดีหยังเนาะ สิได้ไปหาบ่าวแพงสาวแพงแหละพี่น้อง ไปแล้ว
อืม
สบายดีพู้น อีต้นได้เท่าแม่พู้นแหละ สิยัดหมดบ่บัดนี้
สบายดีบ่ สบายดีบ่สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องสบายดี